สถาบันสร้างชาติมาจัดหลักสูตรพิเศษที่ EEC ของเราครับ เพราะต้องการอยากจะเห็น EEC นั้นเป็นคำตอบในการขับเคลื่อนประเทศให้เจริญรุ่งเรือง เป็นต้นแบบนานายประเทศสถาบันมีหลักสูตรในกรุงเทพหลายหลักสูตรนะครับ แล้วก็เอาผู้นำมาเรียนตั้งแต่อดีตนายกรัฐมนตรีจนถึงรัฐมนตรีหลายสิบคนปลัดกระทรวง เอาศาลเอาอัยการ เอาประธานบริษัท เอาทหารตำรวจ เอาอธิการบดี เอาผู้หลักผู้ใหญ่มาเรียนกันมากมาย แต่ที่ EEC เนี่ยทำไมเรามา ก็เพราะว่าเป็นพื้นที่สำคัญของประเทศ งบประมาณ มาลงทุนจำนวนมหาศาลมาลงในพื้นที่นี้ จึงเป็นคำตอบที่จะเคลื่อนประเทศไทย ถ้าเราทำอย่างถูกต้องนั้นสถาบันก็มีความตั้งใจอยากจะเห็นประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง และเชื่อว่าถ้าเราไม่สร้างคนให้มีคุณภาพ เพื่อไปสร้างระบบที่มีคุณภาพ ประเทศไทยก็จะเดินไปแบบทุลักทุเล เราจึงลงมาทำการสร้างคน เพราะเชื่อว่าการสร้างคนเป็นฝึกคนมนุษย์ฝึกได้ สร้างคนจะเปลี่ยนประเทศได้ เราจึงมาพื้นที่ EEC แห่งนี้ และเราก็ทำที่กรุงเทพด้วยนะครับทำทั้งประเทศไทยนะครับ แต่ EEC เป็นพื้นที่พิเศษของเราที่เราเชื่อว่ามันจะเป็นคำตอบเพื่อจะเป็น ที่แห่งความตั้งใจที่จะเป็นสปริงบอร์ดให้ประเทศไทยก้าวขึ้นไปข้างหน้า เราจึงมาทำหลักสูตรที่นี่ แล้วก็มาทำอยู่หลายหลายหลักสูตรแล้วนะครับ หลายรุ่นแล้วนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดแถวนี้ก็มายืนอยู่ข้างๆผมเต็มไปหมดที่ได้มีส่วนช่วยกันทั้งภาครัฐกิจ ภาคธุรกิจ ภาคประชากิจ พระสงฆ์องค์เจ้าก็มานะครับ และเราก็เชื่อว่าถ้าเผื่อว่าเราสามารถทำให้ใจเราตรงกันมีอุดมการณ์ในการใช้ชีวิตเพื่อเห็นแก่ประเทศชาติร่วมกันประเทศมีโอกาสขอเล่าให้ฟังว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะทำองค์กรสร้างชาติ แล้วก็ชุมชนสร้างชาติ ในระดับประเทศเราทำเรื่องเยาวชนสร้างชาติ เราทำเรื่ององค์กรขับเคลื่อนเพื่อเมืองไทยเป็นเมืองหลวงเวลเนสโลก และเราก็ได้ทำยุทธศาสตร์ในพื้นที่ EEC เพื่อสนับสนุนประเทศไทยให้มีโฟกัสที่ชัดเจน และมีศักยภาพจะเสริมประเทศไทย เพื่อประเทศไทยมีที่ยืนที่ไม่เหมือนใครบนโลก และสามารถจะก้าวไปอยู่แนวหน้าได้ ดังนั้นถ้าท่านสนใจอยากจะร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยและพื้นที่ EEC ของเราขอเชิญมาอยู่กับพวกเราเป็นพี่เป็นน้อง เพราะเราไม่เชื่อครับว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศในโลกใน ในสมัยใหม่หลายร้อยปีที่ผ่านมาหรือแม้แต่อารยธรรม 6,000 ปีจะเกิดได้โดยไม่ทำจากล่างขึ้นบนในการสร้างคนให้สุกงอมทางภูมิปัญญาและความเข้าใจมีบุคลิกชีวิตที่รองรับมีความรู้มีทักษะมีสิ่งที่เรียกว่าดีเก่งกล้าเป็นคนคุณภาพคนเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งนะครับในการขับเคลื่อนประเทศไปดูประเทศที่เจริญหมดโลกในประวัติศาสตร์โลกมนุษย์คุณภาพคนเป็นหลักทั้งสิ้นเราจะสร้างคุณภาพคนเป็นสิ่งท้าทายไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายเลยแต่ต้องทำให้ได้ถ้าเราเปลี่ยนคนได้เราเปลี่ยนประเทศได้ก็สถาบันการสร้างชาติผมเองก็มีความตั้งใจชวนคนที่เห็นด้วยที่มีจิตใจดีงามมารวมตัวกันที่นี่เพื่อมาสร้างประเทศชาติและท่านเหล่านี้ที่มายืนใกล้ๆผมนี่ก็คือคนที่มีใจร่วมกันจะเปลี่ยนภูมิภาคแบบนี้ครับขอเชิญชวนท่านมาร่วมเป็นพี่น้องของพวกเรามาร่วมกันมีอุดมการณ์เดียวกันวิสัยทัศน์เดียวกันขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยกันครับ
นายสมรสแก้วมงคลนะครับ ปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมโครงการบริษัทปตท.จำกัดมหาชน นะครับ ก็เป็นอดีตนักศึกษาของ นักศึกษาสถาบันสร้างชาติภาคตะวันออกรุ่นที่2ซึ่งเรียนจบไปแล้ว ปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นพี่อาสาที่คอยรอดูแลรุ่น3นะครับ ก็หลังจากเรียนมาผ่านมาหลายสัปดาห์ต่อมาและจนจบหลักสูตรเนี่ยก็ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ซึ่งเป็นประธานสถาบันเนี่ยท่านมีเป้าหมายและก็มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับ
ผมรัตนศักดิ์นามบุตรครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทระยองรัตนสิริไฮดรอลิกจำกัดนะครับ เป็นนักศึกษาสถาบันการสร้างชาติ หลักสูตรนักบริหารระดับสูง เพื่อการสร้างชาติภาคตะวันออก EEC รุ่นที่2ครับ ปัจจุบันก็จบ EEC รุ่นที่2แล้วครับพอดีว่า ได้มาเป็นพี่อาสาประจำ รุ่นที่3นะครับ
ปัจจุบันได้มีการเรียนหลักสูตรที่กรุงเทพนะคะในรุ่นที่ 4 แล้วก็ได้มาเป็นพี่อาสาจนถึงรุ่น 12 แล้วก็ได้มาเรียน ที่หลักสูตรของสถาบันการสร้างชาติหลักสูตรของ EEC ภาคตะวันออกเรียนรุ่น 1 นะคะแล้วก็จน วันนี้ก็ได้เป็นพี่อาสาต่อจนถึงรุ่น 3 นะคะ
จริงนะคะก็เป็นนสช EEC รุ่นที่1นะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของนักธุรกิจในรุ่นยังนะคะ ที่ยังอายุน้อยอยู่ที่ได้มาเรียนร่วมในหลักสูตรนักบริหารระดับสูงเพื่อการสร้างชาติ EEC นี้ด้วยกันนะคะ ส่วนตัวก็พบว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ Open เปิดกว้างไม่ได้แค่เจาะจง คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ว่าตั้งใจที่จะรวมทั้งนักธุรกิจทั้งในหลาย ๆ รุ่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นผู้ใหญ่เนาะแต่ก็จะมีพวกเราด้วยเพื่อความสมดุลและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือประสบการณ์หลาย ๆ อย่างที่ได้ผนวกกันตามช่วงวัยที่ต่างกัน
ผมประจักษ์ประสงค์สุขนะครับเกษตรจังหวัดสระแก้วนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณผู้บริหารของกระทรวงเกษตรนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมมาเข้าเรียนหลักสูตรของนสชหรือสถาบันเกษตรเพื่อการสร้างชาตินะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ดีมากนะครับ ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้เลย
ดิฉันกมลวรรณไทยเพชรกุลนะคะ ปัจจุบันก็เป็นกรรมการบริหารอยู่ที่บริษัท VCS Asia จังหวัดระยองนะคะ ก็ในส่วนของ ขอเรียกแทนตัวเองว่าพี่เน็ตนะคะ ตัวพี่เน็ตเองที่ได้มาเรียนในหลักสูตรที่นี่ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆ ถ้าจะพูดถึงหลักต่างๆที่ได้นะคะ ก็อยากจะบอก 4 วิน ก็คือชนะในส่วนของส่วนตัวของเราเองนะคะ ส่วนรวมส่วนร่วมแล้วก็ในภาพรวมใหญ่เนี่ยเราได้ 4 วินเลย
พี่อุ้มนะคะ ก็พอมาเรียนแล้วก็ได้ทฤษฎีเยอะแยะเลย ทฤษฎีอย่างKSLM 32 20 อย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ได้เรียนที่ไหนเลย มาเจอที่นี่
สวัสดีครับ ผมชื่อนเรศครับ ผมเป็นนักศึกษา หลักสูตรรุ่น EEC 2 ครับ ผมมาเรียนหลักสูตรนี้ครับ ผมคิดว่ามีผลประโยชน์มาก ตรงที่ว่า หลักสูตรนี้จะสอนให้เรารับรู้เกี่ยวกับภาค EEC ลึกซึ้งจริงๆอะครับ
ครับผมวัฒนาบุญชัยนะครับ หัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับได้มีโอกาสนะครับมาร่วมเรียนหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงเพื่อการสร้างชาติ EEC นะครับนะผมเรียนรุ่นที่1นะครับแล้วก็มาเป็นพี่อาสารุ่นที่2แล้วก็รุ่นที่3ณปัจจุบันนะครับ รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่า เป็นโครงการนะครับที่ดีมากๆนะสำหรับผู้บริหารนะฮะ
นายอิทธิพลหานสลัดนะครับ เป็นผู้บริหารโรงเรียนเอกชนนะครับ ในเขตภาคตะวันออกนะครับ ก็มีโรงเรียนทั้งหมดนะครับ 18 โรงด้วยกันนะครับ ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ได้มาเรียนหลักสูตรนะครับ หลักสูตร นักบริหารระดับสูงนะครับ เพื่อการสร้างชาติภาคตะวันออกนะครับ รุ่นที่3นะครับ ก็มาเรียนแล้วก็สนุกครับได้เพื่อน แล้วก็ได้ความรู้ไปพัฒนาโรงเรียนเอกชนครับ เพื่อจะทำให้เด็กของเรานั้นเป็นคนดีเป็นคนเก่ง และก็เป็นคนกล้าที่จะทำสิ่งที่ดีๆให้กับสังคม
รู้สึกยินดีนะครับที่มีโอกาสได้มาได้รับเข้า อบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงเพื่อการสร้างชาติภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับ ซึ่งหลักสูตรนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่ ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องของ ยุทธศาสตร์ เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็นำแนวคิดต่างๆเนี่ยไปพัฒนาในพื้นที่
นายกเทศมนตรีมะขามผู้นะครับ ก็ได้มาเรียนสถาบันสร้างชาตินะครับของท่านดร.แดงนะครับ ก็มีหลายภาคส่วนที่เข้ามาในสถาบันแห่งนี้นะครับ ซึ่งแนวทางปฏิบัตินะครับ ก็ชัดเจนนะครับในเรื่องของเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนะครับ แล้วก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญของประเทศ
สิทธิชัยตลับนาคหรือว่าเรียกว่าพี่เสือนะครับ ผมเป็นประธานรุ่น ของ EEC 3 นสช.ที่ จังหวัดระยองหรือว่าภาคตะวันออกนะครับก็เป็นเกียรตินะครับที่มีโอกาส ได้รับเลือกเป็นประธานรุ่นนะครับ ซึ่งนสช. EEC 3 เป็น สถาบันสร้างชาติที่สร้างคุณค่าให้ทั้งตัวบุคคล แล้วก็องค์กรแล้วก็ภาพรวมของส่วนรวมนะครับ ซึ่งผมมีความดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาเรียนของสถาบันสร้างชาติแห่งนี้ซึ่ง ผู้ก่อตั้งสถาบันคือ ดร.เกียงศักดิ์นะครับหรือว่าอาจารย์แดนของพวกเรา อาจารย์แดนได้สอนพื้นฐานหลายๆเรื่องให้กับพวกเราได้ เรียนรู้นะครับในสิ่งที่ จะช่วยให้พวกเรากลายเป็นคนดีคนเก่งคนกล้านะครับแล้วเราก็นำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับ ตัวของเราเององค์กรของตัวเองแล้วสุดท้ายเราได้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ผมมีความประทับใจอีกหลายๆเรื่องที่เรียนกับสถาบันแห่งนี้ ผมอยากเรียนเชิญชวน พี่ๆเพื่อนๆ ที่ รู้จักให้มารู้จักสถาบันแห่งนี้เพื่ออยากจะให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาสได้เรียนรู้ว่าสถาบันสร้างชาติแห่งนี้ได้บ่มเพาะได้สอนให้พวกเราทุกคน เป็นคนดีคนเก่งคนกล้าแบบไหน ทุกอย่างที่ท่านมาเรียนรู้ท่านจะนำไปใช้ประโยชน์กับตัวท่านเององค์กรท่านเองแล้วก็ส่วนรวมที่ท่าน อาศัยอยู่ พัฒนาเพิ่มเพื่อพัฒนาประเทศไทยให้มีการเจริญก้าวไกลที่มากขึ้นนะครับ ผมอยากให้ผู้คนทุกคนมีโอกาสมาเรียนมาสมัครนะครับเรียนเชิญด้วยความจริงใจครับขอบคุณครับ